น้ำเป็นทรัพยากรของพวกเราทุกคนที่มอบให้รัฐจัดสรร สารคดีพรุ่งนี้ยังมีน้ำ จะมองในประเด็นที่ว่าการจัดสรรน้ำของรัฐได้ก่อให้เกิดความเป็นธรรมขึ้นในสังคมหรือไม่
ใช้น้ำวันละ2ถัง ถังหนึ่งมันก็100 ลิตร ก็ตกประมาณคนละ50 ลิตรต่อวัน เราใช้แบบประหยัดประหยัดนะคะ ถ้าใช้มากกว่านี้มันก็ จะหาตังค์ใช้เขาไม่ไหวเดือนหนึ่งก็คงตกจะหลายตังค์นะ ยูนิตละ30 บาท
ที่อยู่อาศัยที่การประปาคิดอยู่ก็ในอัตราประมาณ15 บาท นะ15 บาท แต่ว่าถ้าเป็นที่อยู่อาศัยที่ติดพื้นดินเนี่ยมันประมาณ 8 บาทที่การประปาคิดเนี่ยคล้ายกัน ในชุมชนแออัดเนี่ยจะมีบางบ้านที่มีเลขที่บ้าน ส่วนใหญ่จะไม่มีเป็นการปลูกขึ้นมาเอง นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีเนี่ยบ้านที่ไม่มีเลขที่บ้านเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปขอมิเตอร์น้ำประปา มันก็จะมีบ้านอยู่สักหลังสองหลังในชุมชนนั้นเนี่ยที่มีเลขที่บ้าน ทะเบียนบ้านนะครับ ก็ทะเบียนบ้านนี้ไปขอ แล้วก็ เมื่อได้มาหนึ่งตัวก็บ้านนั้นก็เผื่อแผ่กับบ้านข้างเคียง ก็ต่อ ท่อไปใช้เนี่ยนะครับ ค่าน้ำมันก็ตกอยู่ที่มิเตอร์ตัวใหญ่ตัวหนึ่งที่เป็นเจ้าของบ้านที่มีทะเบียนบ้าน ก็ใช้กับคล้ายๆกับคอนโดเป๊ะเลยนะ
อัตราก็จะเป็นลักษณะก้าวหน้านะคะ ตอนนี้เราแบ่งผู้ใช้น้ำออกเป็น2ประเภท คือประเภทที่อยู่อาศัยนะคะ กับ ที่เหลือทั้งหมดคือไม่ใช่ที่อยู่อาศัย
แต่ระบบวิธีคิดของการประปานี่เหมือนกัน คือความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นตรงนี้นะครับ
เอ๊ะ เศรษฐีนี่จะมีปัญหามากกว่าคนจนนะคะ เพราะคนที่ร้องนี่เราจะมองรู้สึกว่ามีกิจการใหญ่ๆนะคะ มีฐานะดี แต่จะไม่ค่อยอยากเสียค่าน้ำเท่าไหร่หรอกค่ะ
ทุกวันนี้นายกใช้น้ำราคาสักกี่บาท ถึง30 บาทเปล่ายูนิตหนึ่งอะนายกใช้ไม่ถึงเลย ประชาชนหาวันละ150ไม่ใช้น้ำยูนิตถึง30 บาท
จะมาเอาตัวฐานะเนี่ย มาพูดไม่ได้ มันไม่เป็นธรรมเหมือนกันนะครับ เพราะคนรวยจ่าย อีกอัตราหนึ่งแม้จะเก็บในอัตราที่สูงขึ้นโดยใช้เท่ากันเนี่ยผมว่าไม่เป็นธรรม คนรวยคนจนเมื่อใช้ในทรัพยากรของ ประเทศหรือของโลกเนี่ยในอัตราที่เท่ากัน คือถ้าน้ำ1คิว คนรวยใช้1คิว คนจนใช้1คิว ก็คงจะคิดในอัตราคิวที่เท่ากัน
คือต่างฝ่ายต่างก็อยากได้ในลักษณะที่เป็นประโยชน์ต่อกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ ให้ความเป็นธรรมคือในเรทเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเล็กหรือใหญ่ หรือเป็นอุตสาหกรรม หรือเป็นสถานที่ราชการ
ผมคิดว่าให้ดูในเรื่องของการใช้ที่ฟุ่มเฟือยเป็นตัวหลัก
คนที่เขามีเงินไป อาบอบนวดไปใช้น้ำใช้อะไรอย่างเงี้ยที่จริงรัฐน่าจะเอากับคนที่เขาไปเที่ยวงั้นน่ะเอาน้ำยูนิตหนึ่งให้แพงกว่าพวกเราที่อีก กลับมาได้ใช้เท่ากันอยู่
ก่อนที่จะคิดค่าน้ำเนี่ยเราต้องมาดูกันว่าความต้องการสังคมในเรื่องน้ำสำหรับความจำเป็นเบื้องต้นเนี่ยมันมีอะไร ตรงนั้นก็คงจะคิดราคาที่ ทุกคนอยู่ได้นะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องการใช้น้ำเชิงเศรษฐกิจแล้วนะคะให้ต้นเราคิดต้นทุนของน้ำให้ครบถ้วน
อาบน้ำโถชักโครกสายชำระ อ่างล้างหน้า shower ยืนอ่างนี่คือเซ็ตเลยแต่ละห้อง
คนที่จ่ายต้นทุนของน้ำได้ครบถ้วนก็จะเป็นคนที่ ใช้น้ำได้มีประโยชน์
จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่พูดถึงต้นทุนเนี่ยขณะนี้เนี่ยยังไม่มีต้นทุนน้ำดิบเข้ามาเลยนะคะเพราะว่าถือว่าสูบน้ำเข้ามาฟรีนะคะไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายตัวนี้แต่ถ้าพูดถึงทรัพยากรที่เป็นน้ำเนี่ยจริงๆต้องมีต้นทุน
ทุกคนในเมืองในกรุงเทพเนี่ยใช้น้ำถูกกว่าต้นทุนนะคะ แล้วการที่เราใช้น้ำถูกเนี่ยก็อาจจะทำให้เราใช้น้ำเปลืองกว่าปกติ เพราะว่าเสียค่าน้ำ10 บาทกับเสียค่าน้ำ18 บาทเนี่ยเวลาจะใช้เนี่ย เราจะระวังต่างกัน
มันก็เป็นหลักการที่เข้าท่าดีเหมือนกันนะครับ ที่ว่าใครใช้น้ำมากจ่ายมาก ใครใช้น้ำน้อยจ่ายน้อย แต่ก็น่าฉงนเหมือนกันนะครับว่าทำไมคนใช้น้ำน้อยบางคนต้องจ่ายค่าน้ำแพง